สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน มื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับช่องแม่น้องวายุ นี่พี่น้อง อยู่คลองพี่น้อง กำลังพากันเตรียมจะไปเอาตองอยู่ดอน
ให้พ่อใหญ่เฮ็ดให้
ผู้คนหลายพี่น้อง
กินแล้ว แล้วเอาถังน้ำมันมาพร้อมบ่ อันนั้นด้วยน้ำกิน
น้ำมัน
บ่ แล้วว่าน้ำมีแฮงเจ้า
น้ำมีแฮงบ่
อย่าคอยเน้นน้ำได้เฮอได้แฮง
บ่ได้แฮง เบิ่งพี่น้อง กว่าฮอดไปบุญพี่น้อง แซวๆอยู่ ไปเอาตองเอากล้วย เอาไปเลย ปลูกของปลูกของพังค่ะพี่น้อง มาหุงมาฮ้อน ไปพี่น้อง กำลังลง ถูกแม่น้ำคองพี่น้อง
นี่แน่นไหนช่วย
ไปสลัดนี่แหละเต็มๆลงแล้วนี่
อันนั้นอย่าดอกว่าให้เขาไปก่อน เขาก็อย่าไปดอก
มันหลายคนเนาะ เฮือลำเดียวพี่น้อง ผู้คนตั้งแต่เหลือเป็นสาว 30 เนาะ ผู้ยังโซเลกันอยู่พี่น้อง เพราะว่าผู้คนมันหลายแล้ว ผู้ขับเฮือแล้วผู้เดียวพี่น้อง เฮือเขาเจ้าไปก่อน เฮือผู้แบบว่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเขาน่ะนะไปก่อน และอันผู้ไปเอาดอนน่ะไปนำหลังพี่น้อง ไปเอาตอง พี่น้อง ปานไปบุญนะ แซวๆ มาฮอดแล้วยังไม่ไป กินข้าวก่อนพี่น้อง กินข้าวก่อน
แล้วได้เปิ้นขาหม้อนำ
กินโลด
ฟังนี่ นี่ได้ให้กันแถบไปกันแถบไป
กินข้าวอยู่คองจะมาแซบแล้วเนาะ
กินข้าวเด้อ อย่าลืมเด้อ
เออ กิน
เขากินข้าว
แล้วปางมันมีให้มันกิน ให้มันนั่งเบิ่ง มันมีได้ข้าว เฮ้ย บ่อดปางหรือป้าพี่
ลงไปเอาอันปลานำยายไป
ไปฮอดดอน
จะฮอดดอน
ฮอดดอน
นี่ไหน ฮอดดอนจะเอา
ปลานำยายไป เออ เขาออดคนละไป
นี่ข้าวนะมาจกเขานี่
ได้อยู่กูกับบ้านมันมากินหมด
ผู้ละผู้ไปโค ผู้ละผู้ไปหาก็ว่าได้
ลงไปไวๆ อย่าไปโลดนะ
ไปหมู่เล่นถือหม้อมาแล้ว
ได้ค่อยมา ค่อยแล้วว่าเราไปนำเขาเลยได้ มันได้ว่ามาตั้งแต่กันแล้วเบิ่ง
เอาเสื้อไปส่งเขาโหย ยังว่าไปเซ็ง
ลงไวๆๆ ก็เดี๋ยวว่าไปแล้วนะ
มันเว้าจะไม่ฟังไม่นอกเว้านะ
ค่อยก็จะไปก่อนแล้วได้ คือจังหวะนี้
กินก่อน
มา
กินก่อนโลด
ยาลอยหันให้เขาไปนั่งกินสงอก
ได้ เพิ่นได้ว่ามันแก่ลุง
เฮ้ย กูอยู่ว่ามันแก่มาแจกมายายตัวนะ กูจะไปเด้อ นี่ได้ เอามาบ่ เฮ้ย เอามาเฮ้ย
กินข้าวสามัคคีพี่น้อง กินข้าวแล้วก็จั่งไปเอาตองต่อ
ไปดำนาบ่ ไปดำนาบ่ ได้ มีใครได้ดำหรือดำได้เลยนะ
ไม่ดำ เขาก็หว่านแล้ว เขาก็หว่านข้าวแล้ว ยังไม่ดำ
เอาไปเจอตำมะฮุ่ง
ไปไข่ค่ะ ไปไข่ตัวจีบตัวแดงมาให้ว่า
มันไข่ต้นไม้นะ
เข้าค่ะ ไปหา
แดงกันลืออยู่
ห้อยจักว่า น้อยห้อยสะอาด ไข่ลูกกัน ไม่เอาขึ้นดิน ไม่เอาขึ้นดอก แม่น แม่นความ ห้อยว่าเนี่ยเหมือนว่า
ภาษาเนอเขาว่าอันโง่อะนะ
โง่ ไอ้โง่
ผู้ไทยก็โง่คือเก่า
ไม่ได้เอามาจะเป็นโง่บ่
จักของแล้วเขามีหื้นมาเฮ้ย อีกุ้งเนอะมันทายหากินข้าวอยู่นี่ เขามีเหอะปังแล้วคอกินประมาณแล้ว
มึงก็ไลฟ์สดไปจะว่า อย่าถ่ายซื่อๆ แล้วไลฟ์สดไปเลย ฟังเฮ้ย ก่อนสิเว้า มันว่าเต้นหน้าฮ้านนี่แหละ เอาโทรศัพท์ไปไลฟ์สดเด้อ
ยกเอา
เอาโทรศัพท์ไปไลฟ์สดเด้อ ยายอันนั้น ยายอันนี้
กินแล้ว น้าวงแล้วเข้าไปกันได้ เบียร์ตั้งอยู่
นั่น
ขึ้นเอาบ่ กินข้าวก็ขึ้นเอาบ่
ตัวไปอยู่ในเขตโล่งกันนี่นะ ไอ้กองคำมันจะคิดเข้าว่ามันน่ะชาติเพิ่นละค่ะ มีมนต์ขยะละว่ากูก็สิเอานายดกกับป้าวันไปอยู่หน้าฮ้าน ก็เบิ่งกูแล้วอะ
จักเด้ แล้วมันว่าเขาโหอยู่แล้ว ตลกแล้วนะ
ไปเรื่องป่าอันนี้บ่
มันเว้ากับกู อีนางมันเว้ากับกูว่า
ป้าวันกับลากกองคำเนี่ย จัก
เพิ่นเนี่ยร้านเพิ่นเด้อ เพิ่นว่า
จักผู้เลยป้าวันนึกว่ากองคำได้สิเฮาก่อน
แล้วมันว่า แต่งผ้าขาวมื้อเช้าเลย
ย่าป้าวันเฮาก่อนอยู่บ่
นี่ จะไปเด้อ เต้นหน้าฮ้าน เออ มึงจะเต้นก็เต้นอีน้อยนะ คะเรียนมึงอย่าลืมเกิบ
กูอีมวยนะเขาบอกว่าคุณเด้อ ว่า 6 โมงเช้าเด้อ
เออ จอดแล้ว จอดแล้ว มาแล้ว จอดมาแล้ว มีได้เผิงได้เผงแล้ว
พวกนี้ก็เป็น
ตั้งอยู่กระหลุมพวก แล้วอย่าเห็นหุ่งอยู่นะ
เห็นหนอ
เห็นหุ่ง ผู้อยู่กับอันนี้นี่ได้ ผู้อยู่กับกองบุญนี่
หันหน้า
ลงไป เป็นเพื่อนกกข้อฮะ
โป้งโป้งลงไป
กันแล้วกันตังเงินจะไปอยู่เสื้อเขาเขมาแล้วของให้เขาไม่ได้อันนั้นนะ มาเห็น
ก็ทางแปลงมาแล้ว
ตาทำเช้าอะมันขมด แต่ว่าเผิงกูหมด หมดมีช้อนมันเอามา
บัดโมนนะบอก
วางอันขอหมูอย่างเพียนเนาะ
มันโมนนะบ่ มีได้แล้วหาของไผ
ฮ้อน ฮ้อน
ก็ที่มันฮ้อนอยู่
เห็นถูกเก้าตั้งของบุญ
ยังมีนะคะ มันได้อยู่
นะคะ เห็นมันแปลงมาแล้ว เอ็ดแปลงมาแล้วนะ เพิ่นแล้วก็โจมนี่ก่อน้ำไม้กระทางมาแล้ว
แกงอยู่แล้วหมี แล้วก็ตกลงแรงหกเปิด เห็ดพันล้าน
เห็ดพันล้านผู้หมานะ เขาอีนาย เขาอีนายบ้าน
หมาบ้านเมือง
นั่นนะ ผู้เขานำไปเบิ่งนะ
เฮ้อ อัน
นี่มา นี่มากินนะ
นายผู้มา
กินขาหม้อเลยบ่
ไปเบิ่งนะ ผู้
ไปเบิ่ง
จังมือ
แล้วก็โมได้ไปเบิ่ง
จังมือ
30,000
โอ้โห
พ่อเลิกหมอลำซิ่งพี่น้อง เขายังมาลงบัดงานแจกข้าว
แต่ 20,000 ละโถแล้วเขาจะมาหมดแล้วเพิ่นขอว่า 30,000
มามื้อเช้าแล้วพวกเอ็นลำไรตลก
ได้มาจะนางเอกไป
อารมณ์ดี
อันสเต็ปปูลูกะ
อารมณ์ดีนะมีโมนอาจารย์หนักเลย โอ้โห ลำไรอยู่แล้วนะ
อยากเข้ามาตั้งหันแล้วเขาไปขอ
นั่นแล้ว
ขอไปทำเขาไหม ขอเขาหลังแต่เขาแหลงได้ แล้วเขาชิงได้
เฮ้ย ชิงนั่นแหละ เขาจะชิง
โอ้ย ผู้จะชิงกันจะชิงบ้านนี้เนี่ยมันจะมีเฮากันนะ
แล้วผู้จะชิง
โอ้ย ผู้จะเบิ่งหมอลำผู้จะชิง
มันนี่แม่นนั่นให้เขาดิ้นคอนเสิร์ตแล้วแหละ มันนั่นน่ะ
ลำนี่แจ้ง
12 โมงเขายังไม่ได้ลำเลิก เขาไม่ได้เลิกได้แถว เขาเหมือป้าเขาเมื่อ
เข้ามาแล้ว แล้วมีชุดเรื่องทำแจ้
เข้าแล้วเขาบ่อย่าเบิ่งหมอลำ
ละว่า อันอีตาไหนละว่า แล้วแต่ที่เจ้าอันขอเขาเฮ็ดซำเหลือเขาได้ละว่า
ลำได้ประมาณ
บ้านเปิ้นหยังคะพี่
3 ทุ่มแล้วเฮาลำไปแล้ว
เออ
เล่นคอนเสิร์ตกัน เฮาเล่นหลายๆ
บ้านปีละเม อันนั้นดี มันรู้จัก มันบอกค่อย มันว่าคันเพชรพันล้านนะบ้านปีเลอ มันเว้านี่ มันดี
คันแล้วว่าเจ้าบอกกัน เอ้ยน้องเจ้าภาพเจ้าเลยแต่งอันกินให้เขาแต่งเย็นแล้วเขาเอ็ดโลดละว่า
6 โมงแล้วเริ่ม เขาก็กินข้าวโลด
แล้วอัน
เขาแต่งเนาะ
เวทีเขานั่ง
มาพี่น้อง กินข้าว เตรียมเอาไปเอาต่อ โอ้ พี่น้อง พู้นแหละว่าเขาจะไปพู้น เอาตองมาห่อข้าวต้มขนม งานแจกเนาะพี่น้อง บุญแจกข้าว มื้ออื่นห่อข้าวต้มเนาะพี่น้อง วันพุธห่อข้าวต้ม
กินเยอะมากแล้วพระเจ้ามาชุกแล้ว เขามีชุกมันจะออกกระโหมัน
คนนั้นไม่กินอ่ะ
รอเอามาแล้วชุกแม่คนนั้น
ไม่ยังไม่กินเลยนี่นะ
น้ำมันยังไม่ลงเลยพี่น้อง นี่หาดกันยังไม่ได้ หาดทรายก็ยังไม่ได้ แต่เก่านั้นต้องมาห่อนหินตักทรายพี่น้อง เดี๋ยวนี้มันทันสมัยเขาใส่หือ
มันจังแล้วไหวเนาะ
เนาะพี่น้อง จักคน สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า 10 12 14 16 18 ประมาณ 20 นะพี่น้อง 20 ก็คือ 20 นะพี่น้อง 20 กว่าคน
ข้อยก็ไม่ได้เอานะมื้อนะ
มันขม เอาไปโละก็กินก็ขม มันมาเป็นก็จังขมแท้ผักกาดนี่
หมาเขาทางเขาจะ มันร้ายเขาจะ
เอามื้อนั้นเด้
ปิ้งปลาแดก อันนี้หมูสือนี่ขอถือจำหันเสร็จแล้วว่าเอาไปช่องซ้ำก๊กกินจนหมด
เออ ผักกาดแง่
หมดแล้วค่ะแม่
ยายให้มาก่อยแก้วสองเทื่อวันนี้ เอ้า ของอะ อย่าลุงอย่ากินอันกระสูบเฮ้ย
มื้อหน้าเขาก็ปิ้งปลาแดกอีก
เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเด้อพี่น้อง เพื่อสิบ่พลาดคลิปหน้า
โอ้ย สภาพตำรวจข่อยคันได้ไปแล้ว
บัดไปฮอดจังแม่น้องวายุสิถ่ายไปเอาตองเนาะพี่น้อง แต่ว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี